ตรงนี้ยาหมายสวัสดีครับสว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะพีพ่เป้ค่ะวันนี้เรามาพูดถึง <c oughs> เรื่องของอาชีพของนักบินหรือว่ากัปตันกันหน่อยดีกว่านะคะ,ค,ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่หลายคนก็ใฝ่ฝันใช่แล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าสายการบินจะเริ่มเปิดบ้างแล้วก็ตามแต่จริงเนี่ยคือใครจะไปคิดแล่ะคุณผู้ชมว่าอาชีพที่มั่นคงขนาดน,นี้แล้วก็กะว่ากระช่วงเกษียณอ่ะมันต้องมีเงินเก็บเยอะแยะมากมายคือชีวิตจะสุขสบายนะคะเช่นเดียวกันแขกรับเชิญของหมวันนี้ค่ะก็เป็นกััตตนะะคผู้ชม่่่แวา ค่อนข้างที่จะช็อกชีวิตนิดนึงเจอโควิดใช่งไหมใช่ค่ะอยู่ดีๆนะคะก็ไม่สามารถที่จะบินได้นะคะนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเขาก็เลยหันกลับมาทําธุรกิจออนไลน์ใครจะไปนึกว่านักบินกับตันกับธุรกิจออนไลน์เฮ้ยมันทําได้ยังไงแล้วก็มีรายได้7หลักด้วยนะคะแถมยังแบบว่าออกมาทําในช่วงช่วงวัยที่ใกล้กเกษียณแล้วด้วยเพราะกบแขกรับเชิญของไมเลยดีกว่าค่ะค<อ>ุณสรรเสริญสุภาพวิชยกุลนะคะยินดีตอนรับแขกสวัสดีค่ะ ันนะคะครับเิญนะครับเชิญครับโอ้ก็ก็ต้องบอกว่าช่วงช่วงโควิดนี่คนทำงานด้านการบินนี่ระบางจริงนะฮะกัปทันฮะทั้งกับตันทั้งแอร์โฮสเตสเนาะครับของกับตันนี่ก็ตอนนั้นหนักขนาดไหนฮะก็เรียกว่าออกมาจากบริษัทนะครับคือคือเขาให้ออกหรือว่าเราออกเองเพราะว่าไม่มีบินผมเข้าโครงการจำใจจากของกบินไทยมาครับเนื่องจากว่าเพื่อให้องค์กรรืูอรอดนะครับแล้วก็ออกมาจากกบินไทยตั้งแต่ เดือนธันวาปี2 5 6 3ครับปีสองห้ากก็เกือบสองเกือบปีแล้วครับเกือบสองปีแล้วผมผมได้ยินมาว่าคนที่ทำงานด้านเนี้ยเป็นแอร์โฮสเตสจะเป็นกับตันเนี่ยตอนนั้นเขาก็ปรับตัวกันเยอะเลยอย่างเช่นเพราะว่าหนึ่งคือรายได้สูงพอรายได้สูงเนี่ยวิถีชีวิตการใช้เงินเนี่ยก็จะเหมือนกับคนรายได้สูงแต่แต่พอโควิดมาปั๊บรายได้หดหายกันไปหมดหลายคนก็ขายทรัพย์สินกันไปเยอะครับครับทำนองนั้น ก็อาจจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนักบินเนี่ยหรืออะไรเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรียกว่าอิมเมอร์ซีซิ u a t เดชันอยู่เวลาเพราะว่าเราจะต้องก็ต้องมีการเตรียมการนะครับผมก็ต้องมีการเตรียมการในการที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ต้องไม่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นค่ะยิ่งถ้าหกก่อนก่อนเมานิดนึงแล้วมพี่เต้ขออนุญาตขึ้นนะคะเบอร์โทร QR โค้ดนะคะแล้วก็ไลน์แอดนิดนึงนะคุณผู้ชมข่าววันนี้เนี่ยนะคะนๆก็กลับมาพูดคุยกับเราแล้วนะคะแอดไลน์ได้เลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ธุรกิจออนไลน์จะทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยพลิกจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อแอดไลน์สแกน QR โค้ดแล้วอย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์นะคะหรือว่าพิมพ์เลข5ก็ได้นะคะที่ไลน์ app 599แอดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเดี๋ยวฟังเรื่องแล้วจะเพลินต่อค่ะ,ะเะบ๊กตันอายุ่าไรนะขออภัยตอนนี้อายุ58ปีแล้วครับ58ปีจึงดูหนุ่มอยู่เลยดูหนุ่มมากห้บปีจริงๆก็เตรียมที่จะ ใช่ใช่ครัตอนนั้นตอนที่ออกมาก็56ปีกว่าแล้วค่ะเป็นนักบินมากี่ปีเหรอเป็นนักบินของสายการบินไทยสายการชาติมา30ปีครับ30ปีนี่สามีคุณโอนี่เขาก็นักบินกานไทยเหมือนกันนะเออน่าจะรู้จักกันนะน่าจะรู้จักกันค่ะแล้วแล้วทันที่แบบว่าจากเป็นนักบินอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องแบบพอหยุดปั๊บหยุดอาศัยอาชีพนี้ที่ทำมาหลายปีมากตอนนั้นรู้สึกยังไงแบบแรก ก็จริงๆก็รู้สึกว่าใจหายนิดหน่อยนะครับคือคว่าเราเป็นนักบินเนี่ยเราก็อยากจะขึ้นไปบินบแต่พอเราไม่ได้บินเนี่ยเราก็คิดว่าเออเรามารู้จะทำอะไรแล้วก็อยู่ว่างๆมา -78 เดือนนะครับก็พอดีก็ได้มาพบได้มาดูเจอรายการรายการหนึ่งซึ่งท่านอาจารย์สวย่บ้าสวยท่านก็มาออกรายการอยู่เราก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นแม่ค้าขายแซนด์วิชทำรายมีรายได้อยู่แค่300บาทต่อวันเนี่ยทําไม3ปีให้หลังเขาถึงมีรายได้เดือนละ4ีห้าล้านนั้นเป็นไปได้อย่างไรผมก็สงสัยตอนแรกเชื่อไหมตอนแรกกัไม่เชื่อครับไม่เชื่อไม่เชื่อครับไม่เชื่อมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นใช่ใช่เป็นเรื่องหลอกเนาะพูดถึงกันเนาะแล้วอะไรเป็นจุดตัดสินใจที่แบบทําให้เรารู้สึกว่าอยากจะลองละคือคือการที่เรา ผมมองนะว่าคนที่อายุใกล้60สิบเนี่ยในในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนคนอายุ4ี่สิบคือมาสามารถที่จะทําอะไรได้อีกหลายๆอย่างแล้วก็เลยลงมาลองเรียนดูซิว่าคาดเรียนเนี่ยสามารถที่จะเสริมสร้างเราได้ยังไงเกี่ยวกับคาดออนไลน์เนี่ยก็เลยลงไปเรียนดูพอเรียนไปเรียนดูแล้วก็พบพบว่าคาดเนี่ยเขาเหมือนกับว่าพร้อมหมดจริงๆคือ,อ ผมมองว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปไปเรียนแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างมีเกี่ยวกับว่าบริษัทเนี่ยก็ดีการตลาดก็ดีแล้วก็สินค้าก็ดีแถมผลตอบแทนดีทําไมผมจะไม่ไม่ทำผม,มคิดอย่างนี้อุ้ยแล้วสังคมตอนนั้นว่ายังไงอะคะกับตันเพราะว่าเพื่อนฝูงก็ดีหรือว่าแบบอ,อ,อาจจะคนที่บ้านหรืออะไรเงี้ยเ,ออเขาจะมาว่าเฮ้ยจากกับตันนะมาทําออนไลน์อะไรเงี้ยเออ,เอ,อภาพมันอาจจะแบบเนาะออไม่ไม่ยากนะฮะแต่เพียงแต่ผมเนี่ย คือถ้าเกิดเราเป็นคนที่น้ําไม่เต็มแก้วนะเราก็สามารถที่จะศึกษาอะไรก็ได้ครับจริงๆมันจริงนะผมเนี่ยเริ่มจากเมื่อเจ็ดแปดเดือนแล้วผมไม่มี f c e e o o o ได้วยซ้ำจนนับปัจจุบันเนี่ยผมมีทุกช่องทางโซเชียลแล้วเออคือเป็นคนไม่เล่นไม่เล่นออนไลน์เลยไลน์นี่มีไว้ตอบตอบโต้จริงเนาะปกติก็คือบินตลอดมันอาจจะไม่ได้มีช่วงเวลาที่แบบว่าจะมาอย่างเง้ยแต่จริงจฟังกับตันเนี่ยนะ กับตาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะเพียงแต่ว่าพอพอเกษียณแล้วแต่ยังไม่6 0อ่ะก็เหมือนไม่มีอะไรทําบางทีมันก็รู้สึกเหงาอะเหงาครับใช่ไหมมันก็เหงาอะมันก็อ้าถ้าอย่างนั้นลองมาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีรายได้รีเทิร์นด้วยดีกว่าครับใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอมาเรียนรู้แล้วกับตาค่ะสิ่งที่เราได้กลับมาจากจากออนไลน์เนี่ยมันคือไงมันแตกต่างจากอาชีพเดิมยังไงโอเคเรื่องของเงินไหมหรือว่าเรื่องสังคมเรื่องทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆผมว่า ผมมองว่าได้ครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวมาเลยนะครับสำหรับมาทำงานที่เนี่ยค,คือทุกคนรักกันนะแล้วก็มีมีแต่ให้มีแต่บางคนมีแต่อยากจะให้ซึ่งกันและกันนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ กับตันบอกว่าปกติก็เป็นแต่นักบินต้องคำนวณต้องควบคุมเครื่องแต่พอมาออนไลน์นี่มัคนละแนวคนละโยนดเลยนะต้องมาทางเลยอ่พราะเฟซบุ๊ก็ไม่เคยมีเรามาเปิด f a c e b o o อินสตาแกรมติกต่อมีด้วยมต้ยมีครับโอ้โหปรับตัวยากไหมคะไม่ยากครับไม่ยากจริงๆแล้วเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยเขาสอนหมดนะครับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะศึกษาและเรียนรู้ได้ตลอดเวลาครับเรียนกันเอาเรียกผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเรียนกันจนหัวบวมนะโอ้โห,โโหแต่ชอบอยู่แล้วชอบที่จะเรียนรู้ช,ชอบศึกษาแล้วเพ,พื่อนๆที่แบบว่าเป็นนักบินหรือว่าอยู่ในทีมเราเพื่อนสนิทเราอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าทํางานสายการบินมีแบบว่าเฮ้ยมาแบบเรียนรู้ด้วยไหมครับตันก็มีอยู่ครับมีอยู่สองสามท่านครับ ที่ที่มาอยู่ในทีมด้วยกันครับจากทราบผลลัพธ์อ่ะนานไหมฮะเราเริ่มต้นจากศูนย์แล้วมาเริ่มที่แบบค้าขายได้เริ่มเห็นผลลัพธ์เริ่มเห็นเงินก็ผมทํามา7-8เดือนเนี่ยผมก็ทายอดขายถึงเกือบ8ล้านนะครับแล้วนับปีนันผมก็มีรายได้อยู่6หลักแล้วนะครับตอนนี้เดือนละ6หลักนี่คือรายได้เข้าบัญชีคุณพระ แล้วขายได้ยอดขาย8ล้าน7แ8เดือนเองเนี่ยนะฮะไม่น่าเชื่อจากคนที่ไม่เคยทาเลยนะโอ้มันมันได้ขนาดนั้นจริงๆโง่จริงครับนี่ไงดูตัวเลขถึงใหญ่ไหมดูตัวเลข7 8 7เท่าไหร่อ่ะโอ้โห7ล้าน8เออ7จ็ดเดือนเดือนแรกที่เราทํามีรีเทิร์นไหมฮะหรือว่าเดือนแรกยังยังศูนย์อยู่ยังติดลบอยู่คืออย่างนี้ครับถ้าเกิด เราเนี่ยเรียนรู้แล้วลงมือทําแล้วกลับมาส่งต่อได้แสดงว่าคุณอยู่ในและทําได้จริงๆใช่ไหมเพราะสมมติว่าเราเรียนเราเรียนรู้อะไรสักอย่างไงแล้วเราลงมือทำแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะไปส่งต่อได้แสดงว่าเราไม่ได้รู้จริงส่งต่อที่หมายถึงว่ากลับไปสอนไอ้สิ่งที่ที่ที่เขาสอนมาเนาตอนนี้คือกัปตันก็คือถ่ายทอดความรู้้วยแล้คะกัปตันส่วนตัวของกัปตันเองเวลาถ่ายทอดอะไรย่างเงี้ยถ่ายทอดเรื่องอะไรกัปตันสอนอะไรบ้าง ว่ผมผมสอนอยู่หลายอย่างนะผมสอนเกี่ยวกับการเ,าเปิดระบบหลังบ้านนะครับแต่เพ่พูดพูดในนี้ก็คงอาจจะต้องอธิบายไปอ,อีกเยอนะแล้วก็สอนเกี่ยวกับเ,เ,เ,เกี่ยวกับแผนด้านกําไรไรายได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็จะมีแบบวิชาให้เราสอนนะครับอ,อันนี้คือวิชาหลักที่กัปตันวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ให้แฟนๆรายกราร The People Show รับทราบใช่ไหมครับมีว<ช>ิชาอะไรบ้างนะฮะคือ ที่ผมได้เรียนมานะครับก็คือมี6เสาหลักในการสร้างเพจนะครับวิชาแรกนะครับวิชาสองก็คือเราจะสอนให้การยิงแอดนะครับแล้วก็วิชาที่3ก็คือเกี่ยวกับเป็นแนวทางธุรกิจที่รุ่นพี่ส่งต่อให้ลูกน้องนะครับแล้วก็จะมีไอจีติ๊กเกอรตกแต่งภาพด้วยนะครับโอ้โหนี่นะฮะนี่ครับเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ออนไลน์เลยอินสตาแกรมนี่ก็สอนวันที่4สอนอินสตาแกรมใช่ครับใช่ไหมฮะ วันที่5้า TikTok Marketing ใช่ครับเราไม่จำเป็นต้องเต้นอะไรแต่เราก็สามารถหารายได้จากแพลตฟอร์มนี้ได้ครับหารายได้ในสไตล์แบบว่าคนที่แบบเริ่มต้นใหม่ใช่ใช่รันะคะแล้วก็ไม่มีประสบการณ์พื้นฐานเลยที่นี้รวมทั้งหมดกี่วันคะกับตอนที่เราต้องเรียน6วัน6วิชาครับครับเรียนแบบออนไลน์ใช่ครับเรียนในระบบ Zoom ครับอ๋อเรียน Zoom นะท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่แต่ว่าท่านอยากจะเรียนรู้เรื่องออนไลน์ก็สมัครเข้ามาเท่าไหร่นะฮะวันนี้ ครัสนี้จริงๆแล้วเนี่ย9,800บาทนะครับแต่พิเศษสำหรับรายการ People Show นะครับก็คือ98บาทครับแต่สำหรับ100ท่านแรกเนี่ยที่ติดต่อมานะครับก็มีสิทธิ์ได้เรียนฟรีนะครับติดต่อมาที่ a อปพ p 599นะครับหรือ a p 59นะครับหรือที่เบอร์โทรศัพท์0 8 2 2 8 2 4 9 4 1นะครับ0 8 2 2 8 2 4 9 4 1หรือทักสติ๊กเกอร์มานะครับแล้วหรือพิมพ์เลข5มาครับอย่าลืมนะครับ100ท่านแรก เรียนฟรีครับเฮ้ยเพราะฉะนั้นเลยดีเลยนะ oh. ผู้ชมขะเราจะได้รู้ว่าเราเหมาะหรือเปล่า mm. เขาสอนอะไรยากเกินไปไหมหรือแบบอันนี้ mm. มันไม่ยากเกินความสามารถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โทรเข้ามานะคะหรือว่าทักส่งสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วก็แอดไลน์มาได้นะคะร้อยท่านแรกเรียนฟรีนะคุณผู้ชมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่แหละมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริง <c oughs> ทีนี้พอพอวันนึงพอวันนึงที่เราประสบความสําเร็จแบบนี้ในสายธุรกิจออนไลน์เรียกับตันคาดคิดมาก่อนไหมว่าจริงๆแล้วคน คนที่อ่ะไวใกล้เกษียณก็สามารถทําได้คนที่แบบไม่มีความรู้ด้านออนไลน์มาก่อนเลยไม่มีแม้กระทั่งแบบ Facebook หรือว่า Instagram ก็มาท,ทําธุรกิจตรงนี้ได้ผมคิดว่าอายุเนี่ยมันไม่ได้สําคัญนะครับว่าใครจะอายุน้อยอายุเยอะหรืออะไรต่างๆแต่สําคัญว่าเรามีความมุ่งมั่นไหมที่จะทําในสิ่งนั้นถ้าเกิดเรามุ่งมัน่นในทําในสิ่งนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนทําได้ครับนี่กัปตันเป็นกัปตันเป็นนักบินมา30ปีเชื่อว่าสกิลด้านงานขายเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์ใช่ไหมฮะพูดคุยจากติดลบถึงติดลบถึงติดลบนะฮะนี่คือคนที่เป็นอยู่กับเครื่องบินมา30ปีอ่ะพูดก็ไม่ได้พูดกับเครื่องบินด้วยแต่นี่เป็นงานขายที่ต้องมาแบบใช่ไหมฮะโอ้ยังทําได้แล้วรายได้เจ็ดแปดเดือนนี่เกือบ8ล้านอ่ะอไม่น่าเชื่อไม่น้อยนะคุณเยอะนะ ถามนิดนึงค่ะอย่างนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยรายได้เนี่ยเกือบจะเท่าตอนที่บินเลยไหมคะหรือว่าได้มากกว่าน้อยกว่ายัางไงคะอ๋อคงยังไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ถ้าเกิดผมทําต่อไปยังอยู่ในระบบเขาเรียกว่าอยู่ในระบบคือทํางานต่อนเนื่องไปครับผมคิดว่ารายได้ต่อไปเนี่ยแซงรายได้อของนักบ,บินแน่นอนอครับดูสิฮะ เออโทษนะฮะได้ชักชวนคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในแวดวงออนไลน์ด้วยไหมฮะก็ชวนมาทั้งหมดเลยครับนี่ไงนี่ไงแล้วที่บ้านพอเห็นเราสําเร็จอย่างนี้เขาก็คือแบบว่ายินดีที่จะเดินตามเราไหมครับตันยินดีครับยินดีครับยินดีแล้วชวนมาเขาบอกว่ายากไหมเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเริ่มต้นได้มันก็จะมี อะไรทำต่อนอไปได้นะครับไม่ไม่ได้ยากอะไรครับไม่ได้ยากเกินความสามารถนะใช่ใช่ใช่ <c oughs> เออไอ,อผมถามนิดนึงคือผมก็พอทราบมาเนี่ยนะฮะว่าธุรกิจนี้เนี่ยก็มีลักษณะแบบขายเพ <ต ant S 2> ราะว่าเขาก็มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมกับลักษณะของแบบทํางานกันเป็นทีมสร้างเป็นทีมขึ้นมาของกัปตันเน้นแนวไหนคะคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรา สร้างทีมแล้วก็ขายด้วยคือจริงๆทุกอย่างมันทำประกอบไปกันไปหมดนะครับไม่ใช่ว่าเราไปจะไปเดินขายอย่างเงี้ยเป็นมันไม่ไม่ได้หรอกครับมันจะต้องมีมีทีมถ้าเกิดสมมุติเราจะขายขายของพันชิ้นเนี่ยโดยที่เราไปขายคนเดียวเนี่ย มันเป็นไปได้ยากยากแต่ขายก็ขายออนไลน์ใช่ไหมใช่ครับใช่ครับทุกอย่างออนไลน์หมดเลยทีมก็ทีมอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมฮะขายก็ออนไลน์อีกใช่ใช่แล้วถ้าอย่างวันนี้ใหม่อาจจะโอเคมีสินค้าของมาอยู่แล้วอาจจะขายเสื้อผ้าอะไรแล้วก็อยากเรียนรู้ในการทําออนไลน์เพิ่มเติมในการทําตลาดอะไรเงี้ยก็สามารถมาเรียนได้มาเรียนได้เลยครับหรือบางคนที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเราก็มีสินค้าให้ใช่ครับใช่ครับ ยังไงเราก็ได้ทั้งขึ้นทั้งลองอะน,นะพูดถึงอะเนาะพี่เลเนาะย้ำย้ำช่องทางติดต่อหน่อยได้ไหมดีเลยค่ะวันนี้นะคะไน่นๆก็กับตันมาแล้วนะคุณผู้ชมขาทั้งหมดที่พูดนี่คือเรื่องจริงหมดเลยแล้วก็จากประสบการณ์จริงนะคุณผู้ชม6วัน 6วิชานะคะวันนี้เนี่ยนะคะก็จะสอนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงแอดการทำา f c e e o o o k IG นะคะ TikTok อนะคะสอนเบื้องหลังแล้วตัวกับตันเองก็จะมีการคำนวณเรื่องอะไรนะคะกำไรหรืออะไรยได้ครับอืมอันนี้แหละพีคตรงนี้แหละคุณขานะคะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้กำไรได้เท่าไหร่รายได้ได้เท่าไหร่นะคะ ไลน์มาได้เลยค่ะที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ a p p 599นะคะหรือว่าสแกน QR code นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วรบกวนทักสติกเกอร์นะคะหรือว่าส่งหมายเลข5มาก็ได้นะคะหรือว่าโทรมาได้ที่0822824941นั่นเองนะคะวันนี้100สายแรกหรือว่า100ท่านแรกเรียนฟรีไปเลยค่ะอืมจะให้กับตันฝากข้อคิดอะไรให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ชหน่อยฮะ,ะก็อย่างนี้ก็แล้วกันครับคนเรานี่นะ ล้มแล้วเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาได้เราถ้าเกิดเราเนี่ยตั้งใจทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยคุณสำเร็จได้แน่นอนครับโอ้โหเก่งมากๆฟังแล้วเรามีแรงฮึดนะใช่มีพลังใจนะวันเนี้ยนะกับตันเอาจิงๆแกก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอก <laughs> เพียงแต่ว่านะในวัยเกือบจะ60อ่ะ Oh. มันยังมีแรงอยู่อะ่ะจะไปนอนเป็นเลี้ยงหลาน <c oughs> มันก็รู้สึกแบบเห <c oughs> งาอะ่ะแล้วคือ <c oughs> ข้อดี <c oughs> ของออนไลน์คือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหรอ่อ่ะคุณผู้ชมเราก็สามารถทําไปได้มันไม่มีอายุของการทํางานมันไม่มีการเกษียณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ <c oughs> <c oughs> โปรโมชั่นพิเศษ100สายแรกที่โทรเข้ามานะคะหรือว่าแอดไลน์มาได้นะคะที่ a p p 5 9 9ค่ะเรียนฟรีไปเลย6วัน6วิชานะคะที่สำคัญก็คือจะได้พบกับแบบว่ากูรูที่แบบมีความสามารถแล้วก็เก่งแล้วมีประสบการณ์เรื่องของการสอนออนไลน์ยิ่งบอสสวยนี่หูเขาบอกว่าเป็นตัวแบบจริงครับท็อปเลยท็อปฟอร์มเลยท็อปฟอร์มเลยฉันบอกเลยนะคะอย่าลืมแอดเข้ามานะคะ100สายแรกนะคะเรียนฟรีเนาะครับวันนี้ขอบคุณนะคะกับตันสรรเสริญสุภวิชยยกุลครับขอบพระคุณมากครับขอบ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ